ชัยวัฒน์เนี่ย17ใช่ไหม เอาละฮะ ก็เคยเล่นอยู่ด้วยกันนะเนี่ย คิงครับ ประตูพัก
บังประตูไงฟาวไม่ได้
ไหลไล่ส่งกันด้วย นะฮะดียังไม่มีทีมนะครับ <laughs> มีการหยอกล้อกันกรรมการอย่าเข้าใจผิดนะฮะเพื่อนกันแล้วครับซัดลูกนี้ครับนี่ครับยิงแบบหยอกๆฮะ เจ้าแมนใช่ไหม ไอ้นี่ควันหลงจากสงกรานต์สีผมยังไม่เปลี่ยน เอาละฮะ เล่นไหมเล่นดีหุ่น แต่ว่าทรงนี้
ขวาไปขวาได้สวย
ไปก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้แหละ
ต้มมาต้มมา
โอ้นานๆได้ทีครับมยมเดียว
สวยพี่
ผู้ใหญ่ยก
ไปไปพี่เกพี่เกไปไปไป
รองประธาน PR
สวย
แห่งประเทศไทยนะประธานที่เป็นผู้ใหญ่เก่งนะฮะ นี่เป็นรองประธาน
รองประธาน
ครับจัดหาเด็กๆที่ต้องบอกเขาเลยเราเกรดไหนเกรด A เกรด B เกรด C ได้หมดนะ
ถ่ายไปถ่ายไป
โอเคครับ ขอระดับ5ดาวมาทั้งตัวเนี่ย ไก่ย่าง
สวยพี่ สวยไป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 เอาเอา
สีขาวแค่อยากเล่นอ่ะ
โอ้โห
สีขาวอาจารย์ซัน
เอามาต้มมาต้ม
เบอร์47เนี่ย อาจารย์ซันซ่องไทยอยู่ตรงไหน47ลูกนี้ลูดไปเลยแล้วก็เป็นไงครับสกอร์เกิดขึ้นครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับหัวเกือบ สาธิตครับ
สวยสวยสวย
โอ้โหเนี่ยความเร็วความคล่องตัว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ประตูมันใหญ่ด้วยอ่ะ
นะฮะ TNA นี่ยกนิ้วให้เลยครับสุดยอดครับแอสซับ
สวยสวย
สันซ่อมไทยคนไหนครับ
เฮ้ยยิงสกอร์ไม่ขึ้นนะยิงอ่ะ
เอายกมือแล้ว
สกอร์ไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวไปครับลองโยนยาวครับเล่นสั้นๆไม่ได้เรื่องแล้วนะฮะ ต้องสาดยาว เจ้าคิงเคาะสั้นๆเอาละไปอีกแล้วครับอาศัยความเร็วสปีดเลาะเลี้ยงตะเข็บแล้วก็ผ่าน90องศา เจ้าตายสกัดออกมา เอาลูกนี้หลุดเลยครับออกข้างเป็นลูกในทุ่มฮะ สีขาวแค่อยากเล่น คิงทุ่มไม่ใคร ชัดรับ ลูกนี้เป่าแล้วนะฮะ
เฮ้ยมั่วอย่ามั่วเลย อย่ามั่วอย่ามั่ว
โอ้โหเท้าขวาลูกนี้นะ
เอาใหม่เอาใหม่อย่ามั่ว
เท้าขวานะครับสับไกลแล้วต้องยิงลูกนี้ยังไม่เข้าเป้า
เฮ้ยไอ้ทัก
เจ้าลบเคาะคืนไปให้เจ้าตาย
เหนื่อยแดดร้อนเหนื่อยแล้ว
ตายครับมาเจ้าอา ออกริมเส้นครับพยม พญายมไง
ไปสวยไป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 สวย
ไปแล้วครับลูกนี้
เออ
ไปได้ไหม เจ้าตั้มมาสอดขึ้นไปแล้วนะฮะ โอ้กลับบังคับแค่อยากเล่น